สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันกลางสัปดาห์นะครับ วันพุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลุ้นเชียร์ฟุตบอลยุโรปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเกมแรกนะครับ วันนี้มีเกมที่สเปนบาร์ซ่าจะเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ เลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเหมือนเดิม ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะ เข้ามาสอบถามทัศนะเพิ่มเติม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอได้เลยนะครับนะเช็คความพร้อมของทั้งสองทีม โอ้โห เป็นสองทีมที่ต้องบอกว่าโอกาสที่จะเข้าชิงเนี่ยสำหรับผมนี่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ บาร์ซ่าฟุตบอลบุกดุดัน ส่วนอินเตอร์มิลานนะฟุตบอลเหนียวแน่นเขี้ยวจัดๆ ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ บาร์ซ่าเพิ่งชนะมาดริดในศึกโคปาเดเรรอบชิงชนะเลิศนะก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะครับห้าเกมหลังมีหลุดแพ้แค่เกมเดียวคือการบุกไปแพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่งสาม แต่ว่าบาร์ซ่าก็เข้ารอบมาได้ผลงานค่อนข้างดี ส่วน อินเตอร์มิลานนะมองว่าแผ่วในช่วงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากที่นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้โรม่า ศูนย์หนึ่ง ไม่ชนะใครมาสี่เกม แล้วก็แพ้มาสามเกมติดนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมาพะวงในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้นะครับสำหรับทางด้านอินซากิเพราะมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คงจะ เป้าอ่าพุ่งเป้าไปที่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในเรื่องของนักเตะผมก็ไปเช็คดูครับ บาร์ซ่าเนี่ยตัวสำคัญที่จะไม่ได้ลงสนามก็มีเลวานดอฟสกี้นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บอเลโดบาลเดรอเช็คฟิตส่วนก่อนหน้านี้มาร์คเบอร์อ่ามาร์คเบอร์นาวแล้วก็กาซาโดก็เจ็บอยู่นะครับ ส่วนงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะแนวรับอย่างเบนจาแมงปาวาเจ็บส่วนมาคุสตูรามรอเช็คฟิตวันนี้เชื่อว่าใส่เต็มทั้งคู่แน่ อาจจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ เพราะว่าโอ้โหฟุตบอลนี่สูสีมาก เข้าไปเช็คดูบาร์ซ่าเนี่ยไม่มีเลวานก็จะเป็นฟรันตอเรสอ่ะส่วนลาฟินยาลามินยามาลยังได้เล่นต่ออยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวหลักแต่นี่โอโมอ่ะมิดฟิลด์มีเฟรงกี้เดยองเปรดี้นะครับอินิโกมาร์ติเนสคูบาซี่ แบ็คขวาซ้ายก็จะเป็นทางด้านชูสกุนเด้ครับประตูก็จะเป็นทางด้านเชสนี่คร่าวๆประมาณนี้ อินเตอร์งูใหญ่ถ้ามาคุสตูรามลงเล่นไม่ได้นะครับอ่าเท่ากับว่าหน้าคู่ทางด้านลอตาโรมาร์ติเนสจะเล่นคู่กับตาเรมี่อ่ะก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ก็ใช้พวกตัวเก่านะครับ อย่างชาโนกรูมาคิทยาน แล้วก็ตัวมิดฟิลด์ตัวเก่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักของอินเตอร์เลยก็คือทางด้าน บาเรล่านะครับ ส่วนวิงสองฝั่งใช้อาคุสโตกับดุมฟริสสามเซนเตอร์นะครับ ใช้บิชเชกอาแชบี้แล้วก็บัสโตนี่ประตูเป็นแยนซอมเมอร์ครับ โอ้โห คู่นี้เป็นทีมใหญ่ชนกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมมองว่าคู่นี้จะเป็นบอลบ้านใครบ้านกัน เพราะฉะนั้นบาร์ซ่าวันนี้เล่นในบ้านก่อนต้องพยายามเน้นเต็มที่แน่นอนก็อาจจะประคองสถานการณ์ไป แล้วก็อาศัยทีเด็ดของสอง อ่าสองตัวริมเส้นอย่างยามาลแล้วก็ทางด้านราฟินยาอ่ะผมว่าบาร์ซ่าวันนี้น่าจะมีมุมเบียดเอาชนะอินเตอร์มิลานนะครับส่วนนัดสองใครจะเข้ารอบค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าเกมนี้เกมแรกเน้นไปที่เจ้าบ้านบาร์ซ่าอ่ะผมคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะชนะได้นะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า เข้ามาพูดคุยกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงกลางสัปดาห์ปลายเดือนแบบนี้นะครับ ในวันพุธที่ สามสิบ เมษายนนะครับ กระโดดไปที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในรอบรองชนะเลิศกัน คืนนี้อัลนาเซอร์จะเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ รอบรองชนะเลิศละนะครับ คืนวันนี้ก็จะเป็นคิวของอัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดิอาระเบียเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมจากลีกญี่ปุ่นนะครับ คืนนี้คิกออฟห้าทุ่มครึ่งก็นัดที่แล้วครับ รอบที่แล้วอัลนาเซอร์เนี่ยชนะ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมา สี่ ประตูต่อหนึ่งก็ค่อนข้างขาดลอยครับ ด้วยขุมกำลังที่มีทั้งคริสเตียโนโรนัลโด ซาดิโอมาเน่ จอห์นดูรัน มาเซโลโบรโซวิช แล้วก็โอตาวิโอ ก็ถือว่าเป็นเกรดฟุตบอลนักเตะชื่อดังที่อยู่ภายในทีมทั้งนั้นนะครับ ส่วนฟอนตาเล่เองนัดที่แล้วไปเหนื่อยครับ ไปต่อเวลาเอาชนะอัลซาดจากกาตาร์มา สาม ประตูต่อสอง แถมได้พักน้อยมากกว่าพักน้อยกว่าอัลนาเซอร์อีกหนึ่งวัน แล้วไปเล่นแบบต่อเวลามาด้วย ก็คงใช้ทีมเวิร์กนะครับ ตามแนวทางการเล่นของฟุตบอลญี่ปุ่น แล้วก็วันนี้เนี่ยเอาจริงๆเหมือนมาเยือนนะครับ เพราะว่าสนามกลางมันเตะกันที่ซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้นครับคงเสียเปรียบในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง ฟอนตาเล่นะครับยังโดน สี่หนึ่ง ผมเชื่อว่าอย่างน้อยใน นัดที่แล้วมารินอสโดนไป สี่หนึ่ง วันนี้ฟอนตาเล่มาเยือนเนี่ยเชื่อว่าในเวลา เก้าสิบ นาทีครับอัลนาเซอร์ที่อาศัยความได้เปรียบทุกๆอย่างจะค่อยๆเดินหน้าเอาชนะนะครับทีมจากญี่ปุ่นอย่างฟอนตาเล่ไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับสกอร์น่าจะออกมาอย่างน้อย สอง ประตูต่อศูนย์ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีเมียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลในทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบ เมษายนครับ พุธสุดท้าย สามสิบ ปลายเดือนนะครับ สิ้นเดือนเมษายนนะครับ ก็จะเป็นลีกวันอังกฤษแล้วกันนะครับ เพราะกลางสัปดาห์ก็ไม่ได้มีบอลใหญ่อะไรในในในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นแบล็คพูลที่จะเจอกับแชมป์อย่างทางด้านของเบอร์มิงแฮมที่จะกลับมาสู่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษต่อไปนะครับ เอฟ ซี บอลนี้ก็สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าติดตามได้นะครับกับทีมงานของกูรูฟุตบอลนะครับ กับบอลวันนี้นะครับ ทั้งผมเองนะครับ ช่องนี้กูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ มีคุณเอกนพดล หรือว่าช่องเอกม้าขาวนะครับ แล้วก็น้องอู๋อัครเทพนะครับ จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า แล้วก็ บี จี Sport ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะ เจอกันหน้าตากันตรงไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ หรือว่าที่จะเข้ากลุ่มนะครับ ของทีมงานทั้งหมดนะครับ ของบอลวันนี้นะครับ ช่องบอลวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ กับ ไลน์ แอดนะครับ ที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับ เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอด ที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ ส่วนแบล็คพูลกับเบอร์มิงแฮมนะครับ แบล็คพูลอันดับเก้า เบอร์มิงแฮมจ่าฝูง เบอร์มิงแฮมมีหนึ่งร้อยห้าแต้มเป็นแชมป์แน่นอนแล้วนะครับ ไม่ได้อะไร แต่แบ็คพูลก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันเพราะมีแค่หกสิบสี่คะแนนแต้มห่างจากเรตันโอเรียนนะครับถึงเก้าแต้มนะครับในโซนเพย์ออฟเพราะฉะนั้นก็อดลุ้นในการที่จะเพย์ออฟอยู่แล้วนะครับเกมนี้กลัวซะว่าแบ็คพูลเนี่ยถ้า rotation จะเละกว่าเบอร์มิงแฮมเพราะเบอร์มิงแฮมคุณภาพทรงผู้เล่นยังยังยังพอดูดีกว่านะครับแต่ว่าตัวหลักๆถ้าทางด้านของซิปวูดกุนซือของแบ็คพูลยังจัดลงนะครับก็จะมีทอมบล็อกแฮมนะครับแอชลีย์เฟชเชอร์นะครับจะเป็นสอง คู่ศูนย์หน้าแต่สองคนนี้ลงเยอะครับแล้วก็อย่างบล็อกแฮมเนี่ยยิงไปประตูเดียว ไม่น่าจะคืออาจจะได้พักเอาดาวรุ่งลงมาเล่นหรือเปล่านะครับส่วนเบอร์มิงแฮมของคริสเดวิสครับถ้า ถ้าจัดเต็มๆเนี่ยก็จะเป็นพวก สกอตไบรท์นะครับมี แอนฟิลเมย์ที่กดไปสิบห้าประตูในฤดูกาลนี้ลงยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าตามปกติครับก็ต้องซื้อความเฉียบคมนะครับซื้อความมั่นอกมั่นใจของทีมเยือนมากกว่านะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับการบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับสำหรับทางด้านของ เบอร์มิงแฮมนะครับทีมทีมแชมป์แล้วก็เจาะขึ้นแชมเปี้ยนชิพต่อไปนะครับในทีมก็จันคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ